ส่วนอีกหนึ่งคนที่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือเปล่าก็คือคุณเศรษฐาแหมพอมีข่าวว่าจะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคุณชูวิทย์ก็ออกมาแฉ
ค่ะ
ล่าสุดคุณเรืองไกรก็จะออกไปร้องให้ตรวจสอบกรณีแสนสิริอีกแล้วนะคะแล้วก็ประเด็นที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆก็คือว่าทวิตเตอร์ของคุณเศรษฐาคือปกติเนี่ยเราจะทราบว่าคุณเศรษฐามักจะทวิตข้อความตลอดทีนี้มันมีคนไปขุดทวิตเตอร์นะคะเมื่อประมาณปีห้าสี่คุณเศรษฐาได้ทวีตเกี่ยวกับทัศนคติที่ไม่ดีกับแอร์ของการบินไทย
ค่ะ
พอขุดออกมาหลายคนอ่านแล้วไม่พอใจมากๆเลยนะคะก็ไปดูคุณเศรษฐาตอบกันหน่อยนะคะก็บอกว่ายืนยันว่าจะไม่ลบโพสต์นะเพราะว่าบอกว่าเออในแต่ละครั้งที่มันมีการทวิตข้อความออกไปเนี่ยมันก็เป็นความคิดในช่วงเวลานั้นๆแล้วก็จะเก็บไว้เตือนสติตัวเองนะคะคือข้อความที่มีการทวีตออกไปเป็นกรณีที่คุณเศรษฐาบอกว่ามันมีคนไม่หวังดีนะมาแฮ็กทวิตเตอร์ของคุณเศรษฐาแล้วก็ไปทำการแก้ไขข้อความเดิมเพื่อปลุกปั่นและสร้างความเข้าใจผิดและยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดทีนี้ตอนนี้คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าไอ้ทวิตเตอร์เมื่อปีห้าสี่นั้นน่ะตกลงแล้วคุณเศรษฐาทวีตเองแล้วก็ข้อความตามนั้นเลยไหม
ค่ะ
หรือว่าคนที่แฮ็กเนี่ยไปแก้ไขข้อความนะคะอันนี้ก็ยังไม่มีการตอบชัดเจนและล่าสุดวันนี้คุณเศรษฐาออกมาบอกนะคะว่าเรื่องความผิดปกติที่ทวิตเตอร์ของผมโดนแฮ็กเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนกำลังให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อความในอดีตทุกข้อความที่ผมเขียนเองทุกเรื่องมีที่มาที่ไปต่างวาระต่างอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานั้นผมรู้สึกเสียใจต่อข้อความในอดีตที่ส่งผลต่อความรู้สึกของผู้อ่านมาจนถึงปัจจุบันผมจะไม่ลบข้อความเหล่านั้นเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าในอดีตผมมีความคิดและทัศนคติอย่างไรและควรปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นนะคะทีนี้ไปดูข้อความที่กลายเป็นประเด็นว่าปีห้าสี่คุณเศรษฐาทวีตอะไรคุณผู้ชมดูตามหน้าจอนะคะก็พูดประมาณว่าแอร์ชั้น First Class ของการบินไทยเนี่ยเหมือนกับมีแต่คนแก่ๆทัศนคติก็แย่ผู้โดยสารจนๆนะคะแต่ว่าไปชมก็คือพนักงานภาคพื้นซึ่งเป็น
ค่ะ
ground เนี่ยว่าให้บริการดี
เหมือนกับว่าเออก็น่าสงสารผู้โดยสารนะก็ก็จ่ายเงินมาขึ้นนะแต่ว่าอาจจะได้รับบริการที่ในมุมคุณเศรษฐาตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะเจอประสบการณ์ที่ไม่ดี
อืมนั่นน่ะสิ อ่ะอันนี้ก็เป็นทวีตที่เรายังไม่แน่ใจนะคะคุณผู้ชมว่ามันมีการไปแก้ไขข้อความอะไรหรือเปล่านะคะนี่ดูจากเวลาก็คือวันที่สองเดือนสี่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ด้านล่างทวีตเมื่อเวลาห้าทุ่มสี่สิบแปดนาทีนี่นะคะก็เป็นทวิตเตอร์ที่มันกลายเป็นปัญหาขึ้นมาแล้วก็คุณเศรษฐาก็ออกมาบอกนะคะว่ามันเป็นอดีตไปแล้วแหละแล้วก็จะไม่ลบโพสต์ด้วยนะคะคือ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปหาทวิตเตอร์เก่าๆอ่านเนี่ยลองเข้าไปดูได้นะคะลองเข้าไปหาดูเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนมีคนเอาออกมาแชร์กันเยอะนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาบอกนะคะว่าออกมาแจ้งสื่อมวลชนบอกว่าคุณเศรษฐาได้มอบหมายให้คุณวินยัตชาติมนตรีซึ่งเป็นทนายความ ไปยื่นฟ้องดำเนินคดีกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่ศาลอาญารัชดาในวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์ที่เจ็ดสิงหาคมเวลา สิบนาฬิกาอันนี้ก็คือสืบเนื่องจากกรณีที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉปมการโอนที่ดินของแสนสิรินะคะที่บอกว่ามีการกระจายให้เจ้าของแต่ละจุดเนี่ยโอนกันคนละวันนะคะแล้วก็เป็นการหลบเลี่ยงภาษีหรือไม่อันนี้แหละเดี๋ยวทางคุณเศรษฐาก็จะมอบหมายให้ทนายความไปแจ้งความในวันพรุ่งนี้ด้วย ส่วนอีกหนึ่งคนที่จะไปร้องให้ตรวจสอบเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณเรืองไกร
ใช่คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
อืม
แล้วก็เป็นอดีตสว บอกว่าจากการที่คุณชูวิทย์เนี่ยพูดถึงการซื้อที่ดินบมจ.แสนสิริสมัยที่คุณเศรษฐาเป็นผู้บริหาร อาจทำให้คุณเศรษฐามีปัญหาตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกเก้า วงเล็บสี่ ข้อกล่าวอ้างของนายชูวิทย์ทำให้บมจ.แสนสิริต้องชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์ และฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยก็ออกมาชี้แจงด้วย แต่ว่าการชี้แจงเนี่ยยังมีข้อเท็จจริงที่ไม่ชัดเจน จึงมีมูลเหตุที่ควรแสวงหาข้อเท็จจริงต่อไป หน่วยงานที่ควรทำเรื่องนี้คือคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง วุฒิสภา ที่มีนายเสรีสุวรรณภานนท์เป็นประธานค่ะ ดังนั้นคุณเรืองไกรบอกว่าจะไปยื่นหนังสือด้วยตนเอง พรุ่งนี้นะคะ เก้าโมง ที่วุฒิสภา โดยจะขอให้คณะกรรมาธิการสอบหาข้อเท็จจริง ก็จะมีทั้งให้เรียกเอกสารเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยนะคะ จากคุณชูวิทย์มาพิจารณาว่าสอดคล้องกับเอกสารของแสนสิริหรือไม่ อย่างที่สองจะเรียกเอกสารเกี่ยวกับการจดทะเบียน โอนซื้อขายที่ดินแปลงดังกล่าวจากสำนักงานที่ดินที่เกี่ยวข้องทุกราย พร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง และสามค่ะ เรียกเอกสารเกี่ยวกับการทำสัญญาจะซื้อจะขาย รายงานการประชุม เอกสารการจดทะเบียนโอนซื้อขายที่ดินแล้วก็มีเอกสารใบสำคัญประกอบการลงบัญชี เอกสารการจดจำนองที่ดินจากบมจ.แสนสิริทุกรายการพร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง รวมไปถึงจะเรียกเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรมาให้ถ้อยคำเกี่ยวกับการโอนกรรมสิทธิ์ เรียกเจ้าพนักงานที่ดินที่ทำธุรกรรมดังกล่าวมาให้ถ้อยคำเกี่ยวกับข้อเท็จจริงด้วยนะคะ
ยังมีกรณีการเชิญผู้ขายที่ดินทุกรายมาให้ถ้อยคำว่ามีการซื้อขายกันตามที่บมจ.แสนสิริให้ข่าวหรือไม่ด้วยนะคะและข้อสุดท้ายคือจัดทำรายงานผลการศึกษาข้อเท็จจริงให้กับสมาชิกรัฐสภาได้ทราบเพื่อประกอบการพิจารณาซักถามนายเศรษฐาในที่ประชุมสภาก่อนให้ความเห็นชอบตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ต่อไปค่ะ